ครับ อ่าตอนนี้ ก็อยู่ในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับเข้าสู่ประมาณนาทีที่สิบห้านะครับ กำแพงเพชรนำพิจิตรอยู่ครับ ฟุตบอลไทยครับ รอบคัดเลือกตัวแทนเขตหกภาคเหนือตอนล่าง จังหวัดกำแพงเพชรได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพมา
พี่ตี้ก็จะไม่เอา
ต้องขอขอบคุณบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดนะครับ
ซ้อมแค่ยี่สิบสาม
เจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำดื่มตราสิงห์อ้าวกำแพงเพชรหลุดไปแล้วครับลูกนี้
ห้า ค่อยออกค่อยออกไป แล้วพอจนจะเหลือสักคนที่หกเนี่ย
โอ้โห
ก็ต้องรบกวน
ลูกนี้
รบกวนต้องให้หมอไปดูก่อนว่าเอ้ยเขาเจ็บจริงนะ แล้วก็ยุติเพราะงั้น
กำแพงเพชรนำอยู่ครับครึ่งเวลาหลังยิงได้อีก
โวยไปอะไรมันเข้ามาหาเรา
สองประตูครับ หก หกหนึ่งนะครับตอนนี้นำอยู่ครับ ลูกเมื่อสักครู่นี้ หมายเลขสิบเอ็ดเปิดลูกที่หกนี่ผู้ ผู้เล่นของจังหวัดพิจิตรสกัดเข้าประตูตัวเองไปครับ จำเบอร์ไม่ได้พอดีมัวแต่หันคุยกัน
ฮะ
วิดีโอขัดข้องนิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงครึ่งเวลาหลังครับผ่านไปประมาณสักสิบห้านาทีแล้ว
ตอนแรกมันก็ยอมมีถ้าเกิดมันมี ไม่ยอมมันขึ้นมาอีก
โอ้ลูกนี้มงหมายเกือบผิดเหลี่ยมไหมครับหมายเลขสิบเจ็ดของพิจิตรวิรยุทธ์ตรีกูลครับ อืม
มึงมามามึง มึงไปบอกให้บอกว่า ไอ้ไอ้ต๋องมันยืนรอไอ้บอก
ลูกเตะมุมของทางฝั่งกำแพงเพชรครับ เปิดลูกมุมเข้าไปมาอ้าวประตูรับเลยแล้ว โอ้โหเรียบร้อยเลยครับลูกนี้ สุรศักดิ์แฝงทรัพย์แฝงสูงเนินครับ
กำแพงเพชรขออนุญาตเปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดออก เชิดศักดิ์เจมส์ชัยภูมิและส่งผู้เล่นหมายเลขสิบหกก็เล่นแทน จักรพัฒน์ คำประโชติ
เจ็ดหนึ่งนะครับกำแพงเพชรขึ้นนำจังหวัดพิจิตรไปครับ โอ้โห
ไม่เหลือกี่คนแล้วเก้าคน เนี่ย
หมายเลขสี่โอเค สุรศักดิ์แฝงสูงเนินนะครับทำประตูที่เจ็ดให้กับกำแพงเพชรขึ้นนำห่างจังหวัดพิจิตรไป
สี่สิบห้าทีก็ไม่ต้องเป่า
สี่ หกเจ็ดประตูต่อหนึ่งครับ
แต่ไม่ต้องมีโค้ช
ฟุตบอลรุ่นประชาชนนะครับฟุตบอลไทยครับรอบคัดเลือกตัวแทนเขตหก ภาคเหนือตอนล่างครับ
หมด หมดมันต้องหมดตั้งแต่
พิจิตรเปิด
ว่ากันไปอย่างนั้นนะ
โอ้โห ผู้ตัดสินบอกฟาวล์จังหวะแรกฮะลักษณะเปิดปุ่มยัน ให้เล่นต่อเมื่อทีมที่ถูกทำฟาวล์ ไม่ได้เปรียบ ก็เลยย้อนกลับมาให้ครับ
เขาเอาเด็กลงพี่พี่นะเอาเขาเอาเอาเอาเด็กลงอยู่แล้ว มันเข้าทั้งคู่อ่ะ
การตัวจริงเจ็บพรุ่งนี้
ไม่ไหวออกมาน้องมา เออไม่เป็นไร แค่นั้นเอง
อมรวิทย์แผนชูมา ส่วนลูกนี้วุฒิศักดิ์
แต่ คนสุดท้ายที่จะตัดสินว่า
วุฒิศักดิ์แย้มแสงผู้รักษาประตูรับไว้ได้ครับ โอ้ไปแล้วครับตรงนี้โอ้ทันแล้วครับ สุรศักดิ์แฝงทรัพย์ไปแล้วแล้วครับตรงนี้ เปิดเข้ามาสองเองได้บอลอยู่วะ แต่เอาทีนึง โอ้ลูกนี้แต่งบอลช้าไปนิดนึงครับพิจิตรตัดไปได้ครับลูกนี้
จากผู้เล่นน้อยกว่าเจ็ดคน ไม่ว่า ผู้เล่นมัน
เอาได้แย่งคืนมาแก้ไขใจโอ้โหนี่ให้แรงไปนิดเดียวครับเกือบไปครับ
สวยกว่า สวยกว่าสวยกว่า
พิจิตรได้มาทาง หมายเลขสิบครับประมวลพุ่มเผยครับ ประมวล ประมวลอีกทีประมวลพุ่มเผยครับจังหวัดพิจิตร ตาข้ามไปโอ้โหลูกนี้เอาเกี่ยวบอลลงได้ครับตรงนี้ผู้เล่นของพิจิตรทาง ฝั่งซ้ายจ่ายริมเส้นโอ้โหแรงไปไม่มีใครครับลูกนี้ คู่ต่อไปก็เป็นรุ่นอาวุโสนะครับ
ไปต่อรถไปแล้ว มันไปเอาเสื้อ มันลืมเสื้อไว้ใต้เบาะพอดีมันจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาพี่เลยบอกมา
กำแพงได้ทุ่มครับ
บอมบอมยกมาหมดเลยนะเผื่อ ขอนั่ง
ไอพี่
ข้ามฟากมาให้กับไปหากำแพงเพชรวิษณุพุทธาครับ วิษณุพุทธา
แต่แต่แต่เดี๋ยวพอคน
ตวัดไหลต่อมาให้สุรศักดิ์แฝงทรัพย์ สุรศักดิ์พาบอลไปเองครับตรงนี้
พอคนที่สี่เดี๋ยว
เปิดข้ามไปโอ้ไปถึงวิรยุทธ์ตรีกุลของพิจิตรแล้วครับ
เพราะว่าถ้าเกิดมันด้วนไปเลยมัน
วิรยุทธ์ โอ้ตากออกด้านข้างไปไกลเลยครับตรงนี้
นิดนึง เหนื่อยหายใจไม่ทันแล้วก็ว่ากันไป เดี๋ยวถ้าเกิด
ตัวหลักก็ห้าคนไปเล่นบอลต้องไปให้มันไปเพราะมันได้เล่นเลย
ผู้ตัดสินที่หนึ่งผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่ง
อ๋อใช่ใช่ใช่
สุพนัทยาอินตาครับ
เออถ้าเกิดมันมีผลนี่ก็ว่าไปอย่าง
เออถ้ามีผลมันก็ต้องขอเขา
อ่าใช่
กำแพงเพชรได้บอล ทางหมายเลขยี่สิบสองครับกำแพงทรงกฎอ้นพาครับ
สุโขทัยนะ
ผมงานงามเจ็ดหนึ่ง
น้ำเงินมันเล่นด้วยไงน้ำเงินต้องหยุดแล้ว
อ๋อลูกนี้หมายเลขหก
ใช่ไหมไม่ไม่บี้ไม่อะไรแล้วมันเดี๋ยวก็เจ็บกันนะเดี๋ยวมัน มันจะมีอารมณ์ได้หรอ
จ่ายทะลุออกมาสุรศักดิ์
อ่าอ่าอ่านี่แหละ
ใช่ไหมน้ำเงินต้องเข้าใจเล่นนะ
เปิดเข้ามาให้กับแถวสองครับวิษณุพุท
นี่แหละครับสิ่งที่น่ากลัวพี่
น้ำเงินต้องเข้าใจเล่น
ธา ซัดไกลโอ้โหไกลจริงๆนะครับลูกนี้หมายเลขเก้าครับนพรัตน์โพสี
ยังไล่บี้ไล่เอาอยู่เลยน้ำเงิน
เพราะว่าถ้าเกิดอะไรเงี้ยคือถ้าเราจะไปก่อนเนี่ยคือบอลเขาอยากเล่นมันมันปฏิเสธไม่ได้บอล
แก้วครับ
น้ำเงินต้องปล่อยให้แดงเล่นสบายสบาย
เออเป็นวะ
ไปอีกแล้วครับสุรศักดิ์ โอ้โหเลยไปอีกแล้วครับตรงนี้
โกปะ ไอโกปะจำไม่ได้ ไอใจบอกมันมันมีแมทนะ
พิจิตรได้บอลบ้าง
แบงค์เหรอ
เข้ากลางมาให้วิรยุทธ์ตรีกุลครับวิรยุทธ์ล็อกหลบ
ไม่ได้ไอ้นั่นน่ะ
วิรยุทธ์
เออ
ไอ้ไม้วิรยุทธ์วิ่งทำทางแล้วหมายเลขเก้าไม่เปิดครับตรงนี้อนุพันธ์เทียบรัฐ มีผู้เล่นกำแพงเพชรเข้ามาบล็อกอยู่ครับ ได้บอลอีกครั้งหนึ่งภูชิตสุขดิตครับ ตัวกำแพงเพชรดักก็ได้ครับพิจิตรยังได้บอลครับ อมรวิทย์แผนชูอมรวิทย์อ่าโดนสุรศักดิ์ สุรศักดิ์
เอาอย่าฟาวคืนไปคืนไป
ไปแล้วครับตรงนี้ เปิดไปให้กับหมายเลขเก้าได้ครับตรงนี้กำแพงเพชรนพรัตน์โพสีแก้วออกมาให้กับหมายเลขสิบหก แต่งบอลหนึ่งจังหวะแล้วยิงครับข้ามคานครับโอ้โหลูกนี้
แล้วทางไกลไหม
ยิงได้รุนแรงครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับนพรัตน์โพสีแก้วครับ หมายเลขเก้า พิจิตรเริ่มเปิดเกมขึ้นมาใหม่ครับภูชิตสุขดิตครับ
เขาเขามี
ต่อบอลเข้ากลางมา ให้กับ อมรวิทย์โอ้พิจิตรไปแล้วนะครับปรีชา
ถามว่าโดนถ้า
ปรีชาน้อยแห้ว
ล้ำไหมมันก็ล้ำมาแหละคือมันไม่ใช่รายการ
ปรีชาจ่ายไส้ก้อยขึ้นหลังว่า
เล่น แต่คือระยะทาง
ยังได้บอลอยู่ครับจ่ายนะฮะโอ้วิรยุทธ์ตรีกุลใหม่กำแพงเพชรซัดตูมเดียวออกมาเลยครับ
แล้วเขาว่าไง
ไม่ทันแล้วครับสุรศักดิ์แฝงทรัพย์แฝงสูงเนินครับ ไปทุ่งครับพิจิตร อมรวิทย์คืนมาให้กับปูชิตสุขเดชปูชิตจ่ายริมเส้นมา หลอกเพกสีสวยครับลูกนี้ ปรีชาน้อยแห้วปรีชาไปครับวิรยุทธ์ตีกุลครับวิรยุทธ์แต่งบอลยิงไกลบ้าง อ่าไม่ตรงกรอบเหมือนกันครับ
ถามว่าถ้าเกิดอย่างนั้น เออ
กำแพงเพชร
บอลจะมา
ไม่เป็นไรครับเล่นไปก่อนครับ
บอลบอลที่เราจะรับหน้ามันมาจากไหน รู้ไง มันก็มาจากฝ่ายเดียวกัน ใช่ป่ะ แต่เนี้ย
สำหรับผู้จัดการทีมของกำแพงเพชรก็คือ
มันไม่ได้เกี่ยวกับนอกไง
นางพิมพินันผู้เกตและผู้ฝึกสอนก็คือ
ปล่อยบอลออกทางเพราะ คุณประมาท
นายชัยยศอ้นพาครับ
เอง เลินเล่อเอง
สำหรับพิจิตรผู้จัดการทีมก็คือคุณสมบูรณ์รุ่งวัฒนกิจ
แต่ในเคสเนี่ย หลังๆเนี้ยที่มันเล่น
ผู้ฝึกสอนก็คือคุณสมบูรณ์
เฮ้ยกำลังเล่นอยู่
รุ่งวัฒนกิจเช่นกันครับ
เอามาจากไหนทางยิงครับ
เอาเกี่ยวลงมาแล้วสมยศ
ใช่
ไปแล้วครับสุรศักดิ์แฝงสูงเนินครับ
แล้วบอลเดินไปสอง มองไปสองเขา
จ่ายสวยครับตรงนี้แต่งบอลหนึ่งว่าแล้วยิงได้ไหมไม่ได้ครับประตูบอลไม่ได้ครับดาบสองรออยู่ครับ
เขาก็เลยบอกระยะ
หมายเลขห้ากำแพงเพชรตากข้ามคานอีกโอ้โห
ใช่
กำแพงเพชรขออนุญาตเป็นตัวผู้เล่นครับเอาผู้เล่นหมายเลขเก้า
ลง
ระยะทางอีกอะ
ออกครับ นพรัตน์
เล่นยังไง
โผสี
สกัด หนีเนี่ย
โพสีแก้วครับ
โพสีแก้วครับ
ระยะทางไกลตุ้ม เตะตั้งแต่แบบ
และส่งผู้เล่นหมายเลขสิบสองผู้เล่นแทนครับวิโรจน์อุปชิต
พลาดไง เล่นก็จริงแต่คือ
สิบสองวิโรจน์อุปชิต
มึงเล่นก็จริงแต่มึงมีระยะที่จะคำนวณว่า
ลงไปแทนนะครับหมายเลขสิบสอง
แต่ถ้าแบบ
เอาหมายเลขเก้าออกครับ
ใกล้ๆเงี้ย
นี่ครับหมายเลขเก้าก็คือ
ก็เหมือนว่าถึงเรื่องล้ำหน้า
นพรัตน์โพสีแก้วครับ
แต่คือ มันเป็นระยะทาง
นพรัตน์โพสีแก้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับ
ส่งเลย thank you เลยพี่ไปให้ไวเลย
เอาลงได้ครับ ยังไม่มีจังหวะไหลขึ้นหลังมา อ่าตรงนี้หมายสองขึ้นสูงเลยครับตรงนี้ประคองสูงกสิน โดนสกัดออกขึ้นหลังไปอีก ยังนำอยู่ครับเจ็ดประตูต่อหนึ่งครับสีน้ำเงินกำแพงเพชรนะครับสีแดงจังหวัดพิจิตร รุ่นประชาชนครับ ฟุตบอลไทยครับรอบคัดเลือกตัวแทนเขตหกภาคเหนือตอนล่างครับแข่งขันกันที่สนามอบจสองจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ก็เป็นวันที่สิบหก พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คงจะมีใครโชคดีกันบ้างวันนี้คนที่ นิยมเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่กันนะ <laughs> พิจิตรจ่ายทะลุออกมาอ้าว ได้บอลครับปรีชาครับปรีชาน้อยแห้วครับของพิจิตร ปรีชาเอาบอลวิทย์แผนชูเปิดไม่ทะลุครับ กำแพงเพชรได้บอลทาง
เมื่อปีแล้วเขาถึงบอกน้องกำแพงเพชร
คารมสุขชูครับ เปิด เข้ากลางมา
ใช่
ให้กับ
แต่
ปิติพัฒน์
ถามว่าคมไหม
พุทธาครับโอ้เปิดแรงครับลูกนี้ไม่ทันแล้วครับวิษณุพุทธา
พี่โลกอ่ะ มันต้องเล่น ไทยกับเล่นกับ
ของกำแพงเพชร
บอลไม่ต้องไปเปิดแรกถ้าเกิดบอลเปิดบอลบอลเปิดแรงพี่โลกจะเป็นชอบที่บอลที่ใกล้เคียงกัน
บอลแบบว่าเปิดเปิด
อ่าเปิด
อ่าพิจิตรยังครองบอลอยู่ครับ
แต่เกิดบอลตั้งรับแล้ว ที่แบบชะล่าใจเล่นใช่ไหมยิงไม่ได้นะพี่โลก
มาอีก ภูชิตสุขเดช
แต่ดูอย่างเพชรบูเล่นว่า เที่ยวนั่นเลย
ผู้ตัดสินบอกให้ถอยไปให้กิน เล่นจุดล้ำหน้าบอกให้อยู่ตรง ลายเดียวกับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินนะ เล่นสั้นมาอ้าวเปิดให้พิจิตรเฉยนะครับตรงนี้ภูชิตสุขเดชได้บอลครับพิจิตรอ่าก็พลาดอีกเหมือนกันครับ กำแพงเพชรได้บอลทาง กิติท้าวโพทองครับออกขวาไป ให้กับกัปตันทีมครับประคองสงกระสินประคองได้บอล ประคองเปิดย้อนมาให้ผู้รักษาประตูครับวุฒิศักดิ์แย้มแสงครับ วุฒิศักดิ์มาที่คารมสุขชูครับ คารมเปิด ได้ไหม อ่าการฟาวเกิดขึ้นครับ หมายเลขสิบเจ็ดของพิจิตรนะครับ
ได้ไป
ก็คือ วิรยุทธ์ตรีกุลครับ
ต้องเทสก่อน เทสได้ผ่าน เดี๋ยวชื่อมา แต่ต้องเทสได้ผ่าน
แต่เลยครึ่งทางมานะครับ
มัน ดูนาทีต่อนาทีนะวัดรอบต่อรอบ
กำแพงเพชร มาที่เอ้าเมื่อไปนิดนึงครับตรงนี้เอาไม่อยู่ครับตรงนี้ วิเรนตันอุดมศักดิ์นะครับอาบอลไม่อยู่ครับหมายเลขสิบห้าของกำแพงเพชร พิจิตรได้ทุ่มครับวิรยุทธ์ตรีกุลครับ ทุ่มมาให้กับ อมรวิทย์ วิรยุทธ์อมรวิทย์ อ่า จ่ายมา จ่ายทะลุไปโอ้โห ลูกนี้ จังหวะไม่พร้อมครับ หมายเลขห้าของกำแพงเพชรไม่ทันครับวิษณุพุทธากับพิจิตรเริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งหมายเลข เก้าอนุพันธ์เทียบรัตน์ครับ อนุพันธ์ใส่เข้ากลางมาให้อมรวิทย์แผนชู
เสมอยังแพ้
กำแพงเพชรมงตัดไปได้ครับ
ชนะเพื่อสี่
วิเลนตันอุดมศักดิ์ครับ ยังได้บอลอยู่ครับ ประคองสงกระสินครับของกำแพงเพชรเปิดให้กับวิษณุพุทธาครับหมายเลขแปดปฏิพัฒน์พุทธาครับ
โหไทยมันมีสี่ร้อยอยู่แล้ว
เข้าทางพิจิตรครับดักไว้ได้ครับกองหลัง
โหไทย
ภูชิตสุขเดชครับ
สี่ดิ
มาที่
สี่ นัดแรกแพ้
ประมวลพุ่มเผยครับ
อ๋อเออใช่สาม
นัดที่สอง
ประมวลเปิดโอ้กำแพงเพชรดักไว้ได้ทาง
นัดที่สองสุโขทัยชนะกับพิจิตรใครชนะ
ทรงกรดอ้นพาครับ
ชนะพิจิตร
ชนะพิจิตร สองสองศูนย์หนึ่งศูนย์สองสอง นั่งนั่งนั่งสองก็มีสามแต้มหนึ่งศูนย์
อ่าไม่ ดักไว้ได้ครับอ้าวกำแพงเพชรตัดได้เฉยครับตรงนี้มาให้กับหมายเลขห้าครับกำแพงเพชรวิษณุพุทธา
เอาที่ว่ายิงโต้มาทีเดียวที่
ตากกับพิจิตรใครชนะตากกับพิจิตรอ่ะแมตช์แรก
วิษณุ ทำไง อ่าเอาลูกนี้อย่างในวันอยู่
สนามนู้น
ยังไม่มีจังหวะสับยิงครับ โอ้ไม่ตรงกรอบครับตรงนี้
ถ้าตากชนะตากเข้าเลย แต่ถ้า
โอ้โห
โขทัยชนะหรือเสมอเข้า แต่ก็ต้องดูผู้พิจิตรนะที่เกิดพิจิตร
อ่ามงไปได้ครับตรงนี้กำแพงเพชร
ว่ายาก สมมติไงพี่
หมายยังได้ของบอลครับกำแพงเพชร
ยากพี่ กำแพงเขาไม่อยากเหนื่อย
สุรศักดิ์
ดูทรงแล้วใช่ปะ
แฝงสูงเนินครับเปิด
กำแพงมีตอนนี้มี
ยิงมุมแคบก็ไม่ได้ครับโอ้โห
กำแพงเข้าอยู่แล้วใช่ไหม เข้าเข้ากำแพง
แฟนเข้าอยู่แล้ว
กำแพงเพชรฮะ
เข้าอยู่แล้ว ก็แย่งที่สองคนเดียวตอนนี้กี่คนละ
หมายเลขห้ายิงข้ามคานครับวิษณุพุทธาครับ
กี่คนแล้วน่ะ สาม
ตรงจุดนี้ตรงริมเส้นนี่ผู้เล่นของพิจิตร
เออเจ็ด ห้า เจ็ดแปด
เราก็นั่งเก็บอยู่ครับ
เป็นแปดคน
หมายเลขสิบสองอมรวิทย์แผนชูครับ
ไม่ไหวเข้าเบนซ์เลยนะพี่ ลูกเข้าเบนซ์นะครับอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปก่อน
อ่า
เอาดิ
อ่า คือฮากันพอดีเรามาจับภาพทางนี้ เกมใหม่ครับผู้รักษาประตูของกำแพงเพชร ขออภัยครับของพิจิตรครับ ผู้รักษาประตูก็สุปกรณ์สายเทียน กำแพงเพชรเริ่มตั้งเกมใหม่ครับทาง หมายเลขสิบห้าเอาเปิดมาให้ครับสุรศักดิ์แฝงสูงเนินครับ สุรศักดิ์เข้ากลางไป เอามาที่สุรศักดิ์อีกทีนึง สุรศักดิ์ เปิดย้อยไป ปิติพัฒน์พุทธาแตะมาแถวสองหมายเลขห้าฮาบอเล่โอ้โหไม่ตรงกรอบครับตรงนี้ เลขห้าวิษณุพุทธาครับ เริ่มตั้งเกมใหม่ครับผู้รักษาประตูของพิจิตร สุปกรณ์สายเทียนครับ
ง่ายๆเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออถ้าเกิดบอก พี่ครับ ผมบอกให้ผู้เล่นเล่นแล้วนะ บอลนิ่งตรงจุดเล่นได้ผมเป็นคนออกคำสั่งให้เขาให้ผู้เล่นมาเล่นเอง
มันมันโดนมาตั้งแต่ลูก
ก็
โอ้โห
ตีเสมอแล้ว
เหมือนที่พี่บอกเลยว่าว่าสัญญาณแรงก็ได้สัญญาณผู้เล่นรับทราบ
กำแพงเพชรยังได้ บอลอยู่ทาง
แต่ถ้ามันยังถ้ามันยังไม่เคลียร์
สงกดอ้นพา เอาออกซ้ายมาให้กับ
มันคิดมาตั้งแต่ลูกตีเสมอ
สุรศักดิ์แฝงสูงเนินครับสุรศักดิ์กระจอ ไปใกล้ประตูโหยิงตรงตัวครับ
บอกเขาไม่ได้เพราะว่า
มองชงมาอีกที
เป็น
ยังไม่ได้ครับโอ้พิจิตร
สายพันธุ์ไปแล้วสถานการณ์มันไม่เหมือนกัน
เข้ามาถามว่า
อะไรยี่สิบสองพิจิตรดักไว้ได้ไหลคืนหลังอ๋อ
ซ้ำเข้าไป ก็ไม่พูดกับเขาอะหลายฝั่งคนมัน
ผู้รักษาประตูขอออกขวามาให้กับวิรยุทธ์ตรีกุลครับ
จีมีครู
วิรยุทธ์ตรีกุลเข้ากลางมาให้กับประมวลครับ
ซ้ำอย่างไรก็รับ
ประมวลพุ่มเผยมาให้วิรยุทธ์ วิรยุทธ์จ่ายทะลุออกขวาให้ปรีชาน้อยให้ครับ
สาเหตุที่
ปรีชาโอ้ยวิรยุทธ์ไม่ถึงครับกำแพงดักไว้ได้ทาง
คุมอารมณ์เสีย
วิเรนตันอุดมศักดิ์ครับไปให้กับ
ตอบก็แค่นาที
คารมสุขชูบอกขวาไป
พี่น้องเนี่ยจะนั่งหน้านะครับปัดออกมาซ้ำเข้าไม่เป็นประตู ยิงเข้าก็จริงแต่มันมันไม่เป็นประตูเพราะอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก็ว่ากันไป
ไปแล้วครับ กำแพงเพชรได้อีกแล้วโอ้โหลูกนี้กองหลังดันขึ้นไปหมดแล้ว
ทำมันต้องมีคำตอบไปเขาไง
กำแพงเพชร จะทำได้ไหม โอ้โหปุ๊บ
น้องนั่งตรงนั้นก่อนคนที่สี่อ่ะ
ยังยังยังพี่อีกอีกคน
ปุ๊บ โอ้โหไม่ได้ครับโอ้โห
นี่สี่ใช่ไหมล่ะ
ลูกนี้ครับ
อีกคนหนึ่ง
คนที่ห้า
ยัง ก็เนี่ยดูนะนะ
ต้องต้องออกคนที่ห้าใช่ไหมล่ะ
ได้ต้องต้องต้องออกนะ ต้องออกสี่สอง
เจ็ดคนในสนาม
สี่ห้าหกเจ็ด
สตาฟโค้ชของกำแพงเพชรบอก
เจ็ดยังเล่นได้อยู่
ก็ปล่อยให้มึงยิง
เจ็ดเจ็ดยังเล่นได้เนี่ยคนต่อไป
มึงยิงว่าได้เลย
เดี๋ยว
แซวกันเล่นครับ
ต่อไปต้องนั่งหลังข้างสนามให้หมอตรวจ
ก็ไม่เครียดเลยครับกำแพงเพชรแต่พิจิตรคงเครียดเล็กน้อยถึงปานกลางครับ
ห้องนี้ออก
เอาปรีชาน้อยเฮายิงแป๊กครับโอ้โห
บอลเจ็ดคน
นานๆจะมีจังหวะแล้วก็ทำไม่ได้ครับเริ่มตั้งเกมใหม่ครับทางฝั่งทีมจังหวัดกำแพงเพชร
ไม่รู้ไม่รู้
สุรศักดิ์ แฝงสูงเนินเปิดมาให้วิษณุพุทธา
ล้ำหน้าครับผม
อ่า ลำหน้าเล่นจะ ครับ
เรื่องอะไร
ผู้ตัดสิน สุพัฒน์ชัยงามครับ เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันฟุตบอล ประเภทประชาชนนะครับฟุตบอลไทยครับรอบคัดเลือกตัวแทนเขตหก
จบการแข่งขันนะครับในครึ่งเวลาหลังนะครับทีมจังหวัดกำแพงเพชรก็เอาชนะจังหวัดพิจิตรไปนะครับ ก็คู่ที่สองนะครับจะเป็นการ แข่งขัน ในรุ่นอาวุโสนะครับระหว่างจังหวัดสุโขทัยนะครับจะพบกับ จังหวัดตากนะครับ
เอาเอาไปสวยแล้วไม่เอาไป
ดีครับ
ชื่อครับ
มาดีครับ สวัสดีพี่
สำหรับวันนี้นะครับก็ยังมี มหกรรมอาหารนะฮะอยู่บริเวณสวนสิริจิตนะอุทยานนะครับก็วันนี้
กำแพงเพชรก็เอาชนะไปได้ครับ
ก็จะมีดนตรีนะวันนี้มีประกวดร้องเพลงนะครับตอนนี้
เจ็ด เจ็ดประตูต่อหนึ่งครับ
เมื่อวานนี้ก็มีประกวดร้องเพลงนะครับก็ เมื่อวานเมื่อคืนนะครับคัดเหลือสิบคนนะครับวันนี้ก็จะ ประกวดนะครับให้เสร็จสิ้นนะฮะภายในวันนี้นะครับนะการประกวดร้องเพลงนะครับแล้วก็จะมี
พี่เบอร์ยังอ่ะ ผมเบอร์เอมา
มีศิลปินนะฮะวันนี้มีศิลปินมาทำการแสดงทุกๆวันนะครับนะครับทุกๆวัน
ร้อน
ถ่ายพระเอกให้เขามาใกล้ๆ อ่า ปั๊บปั๊บมา